แฟนฉันแม่งเป็นแบบทำด้วยความรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จริงๆอ่ะ
เด็กสัตว์สลิงเพลงไม่มีหนังที่ทำเงินได้ใน category นี้
เราก็ตัดของยากทิ้งไปซะให้หมดสิ แต่ถ้าเราคิดแบบนั้นหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีทางเกิดนะฮะ
คุณเก้งแกเอาบทมาให้ผมอ่าน แล้วผมอ่านด้วยความรู้สึกที่แบบ ลุ่มหลงมันอ่ะ
ผมว่ามันเป็นอุดมคติมากๆที่เราจะทำงานสักชิ้นหนึ่งแล้วเราไม่ได้คิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
คือถ้าแฟนฉันเจ๊งเนี่ยก็คงกลับไปทำโฆษณาครับ
แฟนฉันเนี่ยสำหรับพี่มันคือความเหลือเชื่อ
มันเกินไปมากสำหรับชีวิตเราอะ
แฟนฉันคือหนึ่งในหนังระดับปรากฏการณ์
My Girl was Thailand's number one box office hit for 2003.
คุณวิสุทธ์ส่งรูปมาบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มาดูแฟนฉันกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เราไม่ใช่เด็กต่างจังหวัดด้วยซ้ำอ่ะทำไมดูแล้วมันแบบเหมือนแถวบ้านเราได้วะ
อินจนหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เลย
Impact ของหนังอ่ะมันเยอะ
มันเป็นงานของวิญญาณของพลัง innocent อ่ะ
มันทำให้วงการภาพยนตร์เนี่ยพัฒนา
มันเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่ผู้สร้างก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้มันมีความหวัง
เราสนุกมากตลอดเวลาที่อยู่ในช่วงเวลานั้น
เขาเรียกว่าทรมานเด็กนะ
อุ้ยมันเท่ว่ะเรามันเท่เลยมันอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมย้อนไปได้อะผมอยากได้ feel แบบตัวเองอยู่ในยุคนั้นอะเพราะมันไม่ได้คิดอะไรเลย
ไอ้ความสำเร็จนี้มันคุ้มเปล่าวะความสำเร็จที่มันเป็นชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ย
แฟนฉันสำคัญสำหรับพี่มากพี่จะไม่ได้มาทำสิ่งที่อยู่ตรงนี้ในวันนี้ถ้าไม่มีแฟนฉันแต่ถามว่าแฟนฉันมัน วงการหนังอุตสาหกรรมหนังไทยขาดแฟนฉันไปแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ไหมพี่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ครับ
อนาคตหนังไทยเนี่ยทำให้ผมต้องมาพูดว่ามันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันคือช่วงที่เปลี่ยนเจนนะครับแล้วก็ปัญหามันเยอะมาตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ผมเชื่อเลยว่าผู้กำกับ6คน ของแฟนฉันนะให้มารวมตัวกันใหม่ตอนเนี้ย แล้วพยายามจะทำหนังแบบแฟนฉันอีกสักครั้งเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้ว